สวัสดีค่ะ มาพบกับมดอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลนะคะ บางท่านก็จะรู้จักชื่อในนามของน้องมดนะคะ หรือว่าพี่มดก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่มารู้จักกับชื่อและก็ราคาของไม้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ทักเข้ามาบอกว่าพี่มดมีแต่พาชมไม้ไม่เคยจะขายไม้เลย วันนี้เตรียมตัวเอฟกันได้นะคะสำหรับไม้วันนี้เรามารู้จักกับต้นแรกค่ะนี่ค่ะสำหรับน้องต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นใบที่เขาเพิ่งกางนะคะ ยังกางไม่เต็มที่ค่ะ น้องเป็นไม้สกุลอโกลนีมาค่ะ น้องต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้ใหม่นะคะ ไม้เพาะจากเมล็ดนะคะ เป็นไม้ของอาจารย์ปุ๋ยค่ะสำหรับน้องต้นนี้ค่ะ น้องมีแท็กก็คือชื่อพ่อแม่เขานะคะ ลายแตงด่างแล้วก็ พูนศักด่างนะคะ เป็นพ่อแม่ไม้ของเขาสำหรับน้องต้นนี้นะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางขนาด 10 นิ้วค่ะ ฟอร์มดีก้านสวยนะคะ ทรงสวยมีลายด่างนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ด่างนะคะ ทุกคนนี้ค่ะ ใบด่างของเขานะคะ ใบนี้ก็ด่างนะคะ แต่ต้องรอน้องเข้าสีอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็หลอดใหม่มาแล้วค่ะ ต้นนี้ระบบรากแข็งแรงดี วันนี้มดแบ่งปันให้ในราคาสำหรับน้องต้นนี้เป็นลูกไม้ใหม่นะคะ อยู่ที่ 1,900 บาทค่ะทุกคนถ้าหากท่านไหนสนใจสามารถโทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่มดปักไว้ให้เลยนะคะ น้องต้นแรกผ่านไปนะคะ ลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะคะ ส่วนราคา 1,900 บาทจ้า ต้นที่สองค่ะสำหรับต้นที่สองนี่เลยค่ะทุกคน น้องต้นนี้นะคะ เป็นพ่อแม่ไม้ค่ะ พ่อแม่ไม้ดอกของเขาสามารถนำไปผสมต้นอื่นเพื่อให้เกิดเมล็ดแล้วก็นำมาเพาะเป็นลูกไม้ใหม่เหมือนต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้ก็คือเป็นพ่อแม่ไม้นะคะ เกสรใช้งานได้ ต้นนี้มีชื่อว่าลายแตงด่างนะคะ ดูลายด่างของเขาค่ะ น้องด่างสวยมากค่ะ และใบใหม่ล่าสุดของน้องก็ด่างนะคะ แต่รอให้น้องเข้าสีนะคะ นี่เลยค่ะ น้องต้นนี้มีทั้งหมดนะคะ8 ใบค่ะ อยู่ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยในท้องตลาดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนชื่นชอบต้นนี้มดให้ไป 2,200 บาทรวมส่งกันเลยนะคะ เมื่อก่อนไซส์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ราคาหลัก เป็น 10K 10,000 กว่าเลยนะคะ แต่ตอนนี้ราคาไม้ก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนะคะ ถ้าหากท่านไหนชื่นชอบทักมาได้ค่ะ และต้นที่3นะคะสำหรับต้นที่3นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ชื่ออลังการมากค่ะ นี่นะคะ ไม้ด่างค่ะ ต้นนี้ก็เป็นไม้ด่างเป็นไม้สกุลอโกลนีมานะคะ ต้นนี้ด่างกระจายด่างสเตียแทบทุกใบเลยนะคะ ด่างแบบนี้เลย ต้นนี้ก็เป็นพ่อไม้แม่ไม้เช่นกันค่ะสำหรับน้องต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าเหนือปัตตภีนะคะ เป็นไม้ของอาจารย์ไพรัตน์นะคะ ถ้าหากท่านไหนชื่นชอบค่ะ ต้นนี้มาเอาไปเลยนะคะ ราคา 2,200 บาทเท่ากับลายแตงเลยนะคะ แต่ต้นนี้มดขอบอกเลยว่าสวยมากๆสุดยอดด้วยนะคะ เป็นไม้ที่ สามารถนำเอาดอกของเขาไปผสมกันได้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ค่ะ ต้นที่3นะคะ 2,200 บาทรวมส่งนะคะ เราเห็นราคาไม้หลักพันกันแล้วนะคะ เรามาดูราคาไม้ หลักเบาๆกันบ้างนี่ค่ะ หยกสยามค่ะทุกคนหยกสยามเป็นไม้ด่างนะคะ ใบของเขาเป็นพื้นสีเขียวเข้มมีลายด่างกระจายสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับน้องต้นนี้เป็นไม้หน่อค่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบรากน้องนะคะ นี่ค่ะน้องมีระบบรากนะคะ ระบบรากเดินแล้วค่ะนี่นะคะนี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีมาเอาไปปลูกค่ะต้นนี้มดให้ราคา290 บาทรวมส่งนะคะ290 บาทรวมส่งสำหรับไม้หน่อนะคะ มีทั้งหมด นี่ต้นที่1นะคะและนี่ต้นที่2ค่ะนะคะหยกสยามเมื่อก่อนก็ราคาแรงไม่แพ้ไม้ชนิดอื่นๆเลยนะคะ และนี่ก็ต้นที่3นะคะ มีให้ มีแบ่งนะคะไม่ใช่มีให้มีแบ่ง3ต้นนะคะถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนชื่นชอบก็ลองทักมาตามเบอร์ที่มดให้ไว้หน้าจออย่าลืมนะคะทักมาค่ะวันนี้มดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ